ฮะมณีไงป้าจำได้ไหม
นุชไม่ได้เห็นหรอกนุชมันอยู่
หลังสวน
หลังสวนมีที่อยู่แปด
มีอยู่แต่อยู่ชั้นห้าน่ะ ที่ข่าวดังมากเลยพอดึกๆมาดังกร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 ังอ่าชามใบใหญ่ๆ
เข้าน้ำของตาย
อ่ะอะไรนี่อ่ะ bye bye กัน bye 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 ยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน
ลุงคนนี้เขาเป็นนักโซเชียล
แล้วเป็นไรไปฮะพี่วีพงษ์อะเป็นอะไรไป
โอ้หลายโรคเหมือนกัน
เป็นไร
แก
นะ
คนอ้วนใช่ไหมติดชงติดเชื้อเป็นตับเป็นอะไร
อ๋อ
นะ
ติดเชื้อ
แป้ง น่าจะอาจจะจำได้
เขาเรียกเรามา
เห็นรูปภาพ
อ้วน
เก็บ
เปลี่ยน
ตัวแม่นะเห็นหน้าตัวเองใช่ปะ
เล่นไอจีไหมเนี่ย
ไม่เล่น
อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอเลยใช่ไหม
อืม
โอ้โหยกโป้ให้อีกแล้ว ยกให้ใครยกให้ตัวเองหรือยกให้พี่ชัยวัฒน์อ๋อโอเคแข็งแรง
อ่าแล้วเหล้าท้ายรถไม่เอาขึ้นมาเยี่ยมไหมล่ะเออ
อะไรนะ
ให้ทำเป็นโก้ติดเหล้าพกเหล้าไปท้ายรถ
ใครนะ อ๋อ
ตกไปได้ไปเลยก็เดี๋ยวเหมือนในปั่นเนี่ยฮะไปงานในในก็เป็นพระเอกเลย